รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรงเพศและการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ผิดก็ทำต่ำก็รู้ อยากไปสู่ วันที่ดี ให้ชีวิตนี้หลุดพ้นไปจากพื้นดิน ขวากน้ำมากน้อยคอยกัน แต่ฝันของฉันคือบินอยู่บน ท้องฟ้า สักวัน
เดี๋ยวลูก เดี๋ยวลูก เดี๋ยว แม่ ฟ้าบีบแตรให้แม่มาเปิดประตูเนี่ยแม่ไม่ได้ยินหรือไง
แม่ขอโทษลูกแม่รีดผ้าอยู่
แม่เข้าใจบ้างสิว่าคนออกไปข้างนอกมานี่มันเหนื่อย
จ้าจ้าลูกฟ้าขอโทษนะลูกนะเออฟ้าฟ้า เย็นนี้อยากทานอะไรลูก
กิน อยากกินอะไร แม่ไม่ต้องมาโทรมาทางกับฟ้าหรอก ฟ้าไม่ใช่ผู้ดีเหมือนคนอื่น
ฟ้า พูดอะไรอะลูกทำไมถึงรุนแรงแบบนั้น
แรงก็ไม่ต้องฟัง ทำไมแม่ถึงต้องไปเป็นคนใช้ฮะ ทำไม
อะไรลูก
ทำไมแม่ไม่เลือกทำงานที่มันดีๆหน่อย ทำไมถึงไม่ไปเป็นครู ไปเป็นพยาบาล เป็นเสมียนก็ได้อะทำไมถึงเลือกมาเป็นคนใช้ ทำไมแม่ไม่เลือกทำงานที่ลูกจะได้ไม่ต้องอายเขา เอาละแม่ ยังไงฟ้าก็ต้องบอกแม่ แม่ฟังนะ ตอนเนี้ย ฟ้าท้อง ฟ้าท้อง
ฟ้าล้อแม่เล่นใช่ไหมไม่เอานะลูกฟ้าถ้าอย่าล้อแม่เล่นอย่างนี้แม่ขอที
เรื่องจริง เรื่องจริง
โอ้โห มึงอะมึงขี้เหรอ
อืมไปล้างในห้องน้ำดีไหมลูก
ทำไม เดี๋ยวฟ้าไปทำเองก็ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกลูกคือว่าแม่กลัวว่าจะหกเลอะเทอะนะ
เอ้า หกเลอะเทอะแม่ก็เช็ดสิ
ฟ้า หายโกรธแม่แล้วเหรอ
ฟ้าโกรธแม่ซะที่ไหนล่ะ ฟ้าจะไปพบใครคนหนึ่ง
อย่าลืมที่แม่บอกนะลูกอย่าลืมที่แม่บอกนะลูก
แรดอย่างสงบตบเมื่อจำเป็นตอแหลอย่างเยือกเย็นเพราะกูเป็นไฮโซ
โอเคอะ พ่อ พ่อรักฟ้ามากแค่ไหนอะ รักมากกว่าเขาหรือเปล่า พ่อต้องรักมากกว่านะ ไม่อย่างนั้นน่ะฟ้าไม่ยอมจริงๆด้วย ฟ้าจะอาละวาดให้ถึงที่สุดเลย
ผมบอกฟ้าแล้วไงว่าผมไม่ได้รักเขาเลย ผมรักฟ้าคนเดียว
เหมยนึกแล้วต้องอยู่ที่นี่ เลิกเล่นละครได้แล้ว แล้วฟัง
ไม่
อย่าพูด
ทำไมฟ้าจะพูดแบบนี้ไม่ได้
อย่าถามแล้วฟัง ฟังอย่างเดียว
ทำไม
เด่นรู้เรื่องสิ่งกับนางแอร์คนนั้นหมดแล้วบอกแล้ว ไม่เป็นไร
แบ่งกันใช้
สิ่งไม่ต้องพูดไม่ต้องแก้ตัวอะไรทั้งสิ้นเด่นไม่ต้องการที่จะเสียหน้าสิ่งเลี้ยงเมียน้อย ตำรวจจับหน้าเด็ดกลางสิ่งเนี่ย
ขอโทษนะคะ รู้สึกว่าคุณกำลังพูดถึงฉันอยู่นะคะเก่งแต่นินทาลับหลังเลยไงฉันยืนอยู่ตรงนี้แล้วมีอะไรก็ว่ามาสิ
อ๋อ ไม่แตะให้มันเสนียดหรอก
ฉันไม่ได้พูดกับคุณหุบปาก
ทำไมปากกูบ้า
อ๋อเหรอ
จะเอายังไง
ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ เด่นฉันขอร้องล่ะไม่มีการทำร้ายใครได้ไหม เขาเจ็บเขาตายแค่สะใจได้แค่ไม่นานหรอก
ไม่มีการทำร้ายหรือฆ่า ถ้าอย่างนั้นฉันจะทำอย่างเธอ
นี่คุณนรดี
เรื่องอะไรคะกำเดาค่ะ อากาศคงร้อน <laughs> สงสัยจะมีปัญหากับโพรงจมูก
นี่คุณไม่ต้องมาทำตัวเป็นคนดีหน่อยเลยนะเมื่อกี้คุณยังแช่งฉันฉันตายอยู่เลยทำตัวเป็นคนดีที่แท้ตัวเองเลวกว่าเพื่อนตัวเองอีก
ชาติไม่ตายยังน้อยไปต้องไปตกนรกด้วย ทำไมไอ้เงินที่ยี่สิบล้านที่ได้ไปเนี่ยมันหมดแล้วเหรอทั้งหมดเนี่ยไหว้ฉันสวยๆสิไหว้ฉันสวยๆสิถ้าฉันพอใจฉันอาจจะให้สักล้านสองล้านเอาบุญไหว้ฉันสวยๆสิ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอหนึ่งในวัฒนธรรมอันดีงามของไทย นั่นก็คือการไหว้
กะหรี่เอ้ยกะหรี่เอ้ยกะหรี่เอ้ยนี่คือน้ำใจ นี่คือน้ำใจ ได้ยินไหมมันเป็นน้ำใจโว้ย
ขอบคุณค่ะ ฉันว่าอย่างเธอให้สัก สิบล้าน
จะเอาหรือไม่เอา
เอา อ๋อเหรอ บาทเดียวฉันก็ไม่เสียหรอกนะ ทำไมถือว่าเป็นลูกทูตแล้ววิเศษกว่าคนอื่นไม่เห็นหัวคนอื่นมันต้องเดินติดดินหรือยังไง
ขอโทษนะคะคุณเรยา ดิฉันคิดว่าเราไม่มีอะไรต้องข้องเกี่ยวกัน ไม่มีอะไรต้องพูดกันค่ะ
มีสิ เมื่อกี้คุณสองคนยังพูดจาดูถูกดูหมิ่นฉันอยู่เลย ฉันถึงได้ถามไงว่าเป็นลูกสาวทูตเนี่ย แล้วคิดว่าตัวเองเป็นนางฟ้านางสวรรค์หรือยังไง
ขอโทษนะคะ ก่อนที่คุณจะพูดอะไรคุณกรุณาคิดสักนิดหนึ่ง ดิฉันไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรไร้เหตุผลอย่างนั้นได้ยังไง
คนไร้หัวสมองไง
แล้วคุณสองคนมีสมองสักแค่ไหนเชียว
นี่ไม่ต้องอาย มันสิสองคนที่ต้องอาย ให้สองคนนั้นรู้ไปเลย ว่าผู้หญิงคนนี้มีอาชีพแย่งสามีชาวบ้าน และที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ย ไม่สามีใครก็ใครสักคนนี่แหละที่มันแย่งมา
เด่นฉันบอกให้พอไงล่ะ
แม่เอ้ยมาบ้านกูตั้งว่าจาเหมือนมึงมาแล้วให้กางเกงเรื่องมาลอยตายโอ้แต่มึงอีกากเก่งเรื่องอีกากลอยเหมือนชีด
อีเหี้ยเอามึงอะเพื่อนกูได้ยังไงให้พ่อไม่มาพังอ่ะ
มึงอย่ามากำลังสบสารแถวนี้นะ
อีสัตว์อ้าวมึงแย่งผัวกูมาเลยมึงอีชักกะลีต้องด่ากูกูต้องตบมึงให้ได้ อีเวนมึง
ใส่หัวไป อย่าคิดนะ ว่าจะถีบหัวฟ้าได้ง่ายๆ
นี่นางไงแน่จำไว้นะ อย่าไปละลานครอบครัวเพื่อนของฉัน ถ้าเธอไม่ฟังยังไม่หยุด เธอไป ฉันจะสั่งฆ่าเธอเลยจำไว้ ออกไป
อย่ามาวางอำนาจแถวนี้ ฉันไม่กลัวแกหรอก
เลิกรังควานเพื่อนของฉัน เขาสูงกว่าเธอมาก คนอย่างแกไม่ได้เศษธุลีเขาไม่ว่าจะด้านไหน ทั้งเทือกเขาลองกอย ทั้งการศึกษา ทั้งสังคม มันคนละชั้นกัน อย่าเพเยอเอาตัวเข้ามาเปรียบเทียบกับเขา คุณอยากไม่มีวันเห็นเธอดีกว่าภรรยาเขาหรอก เพื่อนฉันเป็นเพชร เธอเป็นแค่กระเบื้อง หรือถ้าจะเป็นดอกไม้เนี่ยก็เป็นแค่ดอกไม้ริมทาง ถึงสีจะสวยดี แต่ก็ไม่มีใครเอาใส่แจกันหรอก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันเป็นดอกไม้สีทองไง เพราะมันเป็นดอกไม้สีทองไง
ให้แล้ววันนี้ฉันก็ยังยินดีจะทำทุกอย่างชีวิตของเลือกเส้นทางเส้นเดียวที่นำไปสู่จุดหมายเธอนั้นก็ไม่เป็นรองฉันคงต้องเลวต้องร้ายต้องเปลืองตัวและหัวใจ ต้องแย่งชิงใครฉันจะทำ